สวัสดีค่ะ มื้อนี้คิดอยากกินตำบักหุ่งค่ะ แต่บักหุ่งบ่มี กำลังสิออกไปซื้อบักหุ่งค่ะ มันฝนตกนำอะค่ะ แต่ก็คิดอยาก <laughs> บ่รู้ว่ามันสิมีบ่บุค่ะ ไปเบิ่งก่อน เนี่ยค่ะ มันฝนตกค่ะ บักหุ่งก็หายากค่ะ ไปหลายรอบแล้วก็บ่มีค่ะ มีก็มีแบบหน่วยน้อยๆ ค่ะ แต่ว่ามันแฮ่งขม น่าจะเอามาใหม่แล้วค่ะ ก็เลยลองไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ หน่วยใหญ่มาใหม่ๆ เลยค่ะ <laughs> จัดมาสามลูกค่ะ ก็ถือว่าราคาก็โอเคอยู่ค่ะ แพงนิดนึง <laughs> แพงแต่ก็ไหวอยู่ค่ะ พอไหวอยู่ราคาค่ะ มันอยากเนาะ เฮ็ดจั่งใด หายากค่ะ บักหุ่งค่ะ ก็เลยได้มาสามหน่วยค่ะ เลือกหน่วยใหญ่สุด มีแค่นี้ล่ะค่ะ มารอบละบ่หลาย อันนี้ใหญ่สุดแล้วค่ะ ใหญ่สุดแต่ก็ลูกก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ มีแต่แบบนี้ค่ะ บ่แม่นบักหุ่ง อั่น ของไทยดอกค่ะ ได้บักนาวมาหน่วยหนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาไปตำกันก่อนค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ